สวัสดีครับผมนโรจน์นะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาดูกล่องว่าที่ร้านมันมีกล่องอยู่ประมาณประมาณนะกี่แบบ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย inbox เข้าไปหาว่า ร้านนโรจน์มีกล่องอะไรบ้าง อ่ะมาเดี๋ยวให้แอดมินเก่งนะแนะนำว่ามี
มีอ่าอ่าโอเคครับมีอันดับแรกครับ
แบบไหนบ้างเอออ่ะแบบแรกนะแบบแรก
ของยี่ห้ออะไรครับเนี่ยครับ
Fishman Outdoor นะฮะ
ครับ เปิดซ้ายขวานะครับนี่เปิดมาปุ๊บ
เปิดซ้ายขวาเสร็จปุ๊บอ่าแหวกกลางมาเลย
แหวกกลางมาครับนี่ครับ แล้วก็มี
มีชั้นครับมีชั้น
มีสามชั้นนะครับ มีแถบวัดปลาให้ด้วยนะครับ
<laughs> ปลาตัวใหญ่กว่านี้ทำไมอ๋อนี่มีช่องกั้นให้ด้วย
มีตัวกั้นให้ด้วยครับ
อ่าราคาอยู่ที่
ราคาที่พันสี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับ ราคาครับ
พันสี่นะฮะ
พันสี่ครับ
ตอนนี้พันสี่ก็ถือว่าไม่แพงนะพลาสติกดีด้วย
ใช่ครับ อันนี้ตัวล็อกนะครับนี่ อืมซ้ายขวา
อ่าเจ๋งเลย
ส่วนนี้เอาไว้ใส่พวกเหยื่อปลอมเกี่ยวครับ เกี่ยวต่างๆ
อ๋อใส่บัตเบดได้ด้วย
ได้ครับผม แล้ว
ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ
อ่าแล้วก็มีไซส์เล็กลงมาปุ๊บคือไซส์นี้ครับ
หน่อยนึง
ราคาเก้าร้อยยี่สิบบาทครับ
เก้าร้อยยี่สิบบาทเปิดฝาเดียว
เปิดมาฝาเดียวครับ
แล้วก็เอ้าสามชั้นเหมือนกัน
เป็นสามชั้นเหมือนกัน ใช่ครับ แต่เล็กกว่าครับ
สามชั้นเหมือนกันแต่มิติจะเล็กกว่า
ใช่
นิดเดียวเอง
ใช่ครับ
เล็กกว่านิดเดียวเองเปิดฝาฝาเดียวอ่ะ
อันนี้ ในล็อกหน้าครับ
แล้วก็ล็อกไป
แล้วก็มีไซส์มินิลงมาอีกอันหนึ่ง
อ่ะ
ปึ๊บ
อันนี้ถูกมาหน่อยนะ
ใช่ถูกลงหน่อยครับ เหลือใบหกร้อยบาทสองชั้น
หกร้อยบาทนะฮะ ก็ พลาสติกพลาสติกนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะของงานของยี่ห้อฟิตนี่เขาดีอยู่แล้ว
ดู แข็งแรงครับ แต่อย่าไปนั่งนะครับรุ่นนี้นั่งไม่ได้
ห้ามนั่งห้ามนั่งรุ่นพวกนี้ห้ามนั่งเดี๋ยวหูหูมันหัก
เอาส่วนตัวอ่าใหญ่สุดแล้วกันครับ
อ่าพี่บิ๊กพี่บิ๊กฟิชบิ๊ก
นี่ใหญ่สุดนี่ตัวนี้ใหญ่สุด
โอ้โหนี่ยังกับกระเป๋าแบบนี้เลยนะเดินทางนะ
เปิดหน้าปึ๊บนี่ชั้นแรกครับ
อ่าชั้นแรกเปิดมา เนี่ยชอบสีฝาฝาสวย
อืมสวย
อันนี้ก็แบ่งช่องให้เสร็จเลยนะฮะไปตัดเอาเองนะ จะใช้ความยาวเท่าไหร่แล้วก็เปิดอีกชั้นหนึ่ง
อ่า ตอนนี้ปิดล็อกก่อนนะครับ เดี๋ยวเหยื่อกระเด็นออกหมด
อ่า
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ยมีอันนี้ด้วย
ตัวกั้นนะครับ
อันนี้เอาไว้สับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ล็อกครับ
อ๋อนี่ก็มีสแปร์นี่ให้ด้วย
อืมเยอะเหมือนกันนะดีเหมือนกัน
อ่า
ราคาอยู่ที่พันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
พันห้าร้อยเจ็ดสิบนะฮะ คนนี้นะครับ อ่ากล่องอันนี้แล้วกันอันนี้ต้องแนะนำไหม วี เอส สามศูนย์หนึ่งศูนย์นะของ Versus นะ
อ่านี่ครับครับเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทครับ
อ่าตรงนั้นสิวันนี้ของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นอ่าเนี้ยนี้ใสๆ
อันนี้เป็นกล่องซอยของรุ่นอ่าฟิตบ็อกครับนี่ครับ
พี่บล็อกร้อยแปดสิบบาท
เล็กๆร้อยแปดสิบบาท
เปิดเลย อ่า
บล็อกร้อยแปดสิบบาท
นะครับเราแกะดูเลย
เปิดเลยจะอยากใส่อะไรมั่ง
ตัวอย่างอันนี้เป็นรูปซานตาคลอส
นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับชิงหลิวมั้งครับเนี่ย
เป็นเอ๊ะนี่นี่นี่ นี่รูปซานตาคลอสตกปลา
ตะแปะครับตะแปะ
อ๋อตะแปะรูปซานตาคลอส
ตะแปะครับตะแปะ นี่ครับ สองชั้น
เออสวยดีสวยดีร้อยกว่าบาทเองนะ
สวยดี ครับ
อ่าต่อไปอุ้ยอันนั้นจะหมดแล้ว
อันนี้โหยหมดแล้วด้วยเหลือใบเดียวด้วยฟิตบ็อก
หมดแล้วเหลือใบสุดท้ายใครเอา
สองชั้น
ใครเอาที่เราสามร้อยกว่าบาท สามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบบาทครับ นี่ครับ
เปิดได้สองด้าน
โป๊ะ โป๊ะนี่ครับนี่บนครับมันจะมีล่างอีกครับเนี่ย
เออ ไม่น่ามันถึงได้ขายดีมันถึงได้หมดเร็ว อ่าเปิดข้างล่างได้อีก
ข้างล่างก็มีอีกชั้นหนึ่งครับ
โอ้โห แล้วหรูอลังการ หลายรุ่นนะ
โอ้เพียบเลยครับ
นะท่านไหนก็ต้อง เขา <laughs> เรียกอะไรดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็ถ้าชอบอันไหนก็แคปภาพอันนั้นมา inbox ถามมาก็ได้นะฮะ นะครับไอ้ข้างบนนี้คงเคยเห็นกันอยู่แล้วนะมีสองชั้นกับสามชั้นนะฮะ
กล่องสองชั้น ใช่ครับ
มีสองชั้นกับสามชั้นเปิดมา
สองสองชั้นก็สามร้อยห้าสิบบาทถ้าสามชั้นก็สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
เออนี่นะคงมีมีสต็อกอยู่เยอะยันข้างหลังนู่นแหละไอ้ข้างหลังนู่นคงไม่ต้องไม่ต้องรีวิวมั้ง
โอ้เพียบเลยครับ
ข้างหลังนู่นมันเป็นอ่าน่าจะเหมือนกันเอานี่ดีกว่านี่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 
นี่ครับนี่ของใหม่ล่าสุดเลยครับนี่
มาใหม่มาใหม่มาใหม่
นี่นี่ครับ
มีหลายแบบ
มีหลายแบบนะครับ
อ๋อมันไซส์มันก็ใกล้ๆกันนะนะแต่ว่ามันหลายสีมากเลยนะคุณผู้ชมดู
อ่าใส่ใกล้กันครับ ผมเอาสีมาก่อนครับ
โคตรจะหลายสี
ไอ้ชมพูเหรอครับ
เออมีหลายสีมาก
นี่ครับเนี่ย เนี่ยราคาตามเลยครับ
อ่าเฉดสีนี่ก็เลือกเอาแล้วกันนะแต่ละรุ่นนะฮะมี
เนี่ยตัวเนี่ยรุ่นดูครับ
มีรุ่นนี้นะ
แล้วรุ่นนี้
แล้วก็มีรุ่นนี้แล้วก็มีรุ่นนี้ใบหนึ่งเนี่ยเก้าสิบบาทเก้าสิบห้าบาทแล้วก็ร้อยยี่สิบบาท นะครับไซส์ก็
แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับ
อ่านั่นแหละ
แล้วไงต่อครับ
ไปตรงนั้นมีมีนู่นนู่นนู่นสีขาวข้างบนเปิดสองชั้น
โอ้โห
อ่าราคากี่บาทไม่รู้แต่จะหมดละ
ราคาราคาราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบบาทเปิดได้สองชั้นเลยนะ รุ่นนี้คงคุ้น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 หน้าคุ้นตากันอยู่ นะครับ นั่นแหละเปิดออกมาเลยโป๊ะเท นะครับเปิดได้สองฝั่งเลย
นี่ครับนี่ฝั่งหนึ่งครับ
เออ มีฝั่งหนึ่งแล้วนะ
กระเป๋าเจมบอลครับนี่
แล้วก็นี่เปิดฝั่งแล้ว
นี่ไปฝั่งครับ
แวบ
นี่ได้สองฝั่งเลยครับ
เออเจ๋งเลยเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบบาท แล้วใบนู้นล่ะคล้ายๆเจมบอล
ขายเจมบอลตัวไหน
สีแดงๆเทาๆ
ตัวนั้นพันสองร้อย
พันสอง
พันสองถ้วนครับ
อันนี้ก็เป็นแบบ
ใบใหญ่ขึ้นมาอีก
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆกับเวอร์ซัสรุ่นหนึ่ง
อย่าไปพูดอย่างนั้นครับ
เออคล้ายๆคล้ายๆไงคล้ายๆคล้ายๆกับตุ๊ดๆนะฮะอันนี้ก็สต็อก
ตุ๊ดตุ๊ด
ว่ากันไป นี่สีนะสีสี มีสีประมาณนี้
เลือกสีเลยตามใจ
นะครับ นะฮะอยู่หน้าร้านอยู่หน้าร้านอันนี้ไอ้ในล็อตล็อตแรกแรกไม่ใช่ล็อตแรกดิหมายถึงซอยแรก ซอยแรกที่เราให้กล่องนี่
นี่ข้างหลังครับเพียบครับกล่อง
ไปเลยครับนำไปเลยครับ ตรงนี้ก็มีกล่องโอ้โห
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
นี่ครับโอ้โหนี่ผ่านงานเบ็ดประมาณร้อยกว่าชนิดสามร้อยกว่าชนิด
ตรงนี้
นี่คาดเอลแบสโซน
นี่คัดแอลแบทโซนครับนี่
คาดเอลแบสโซนรู้กันอยู่แล้วนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทราคาถูก
นี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ
นะครับ แล้วก็
แล้วมันจะมีตัวนี้เป็นกล่องพวกกล่องญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น ราคาเริ่มต้นที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ
เวอร์ซุส อ่าสองร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นกล่องใส่โยหมึกก็อยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาท แล้วถ้าเป็นกล่องแบบงาน ยู แอล ก็อยู่นี่สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
อ่าของญี่ปุ่นเลยนะเวอร์ซัส
ญี่ปุ่น
มีโฮมีโฮ แล้วก็มี อ่าอีกไซส์หนึ่งนี่ไงกล่องมีโฮ
มี นี่ไซส์หนึ่งเกี่ยวกับยูแอล
เปิดสองด้าน
เหมือนกันแต่ใหญ่เหมือนกันครับนี่สองด้าน อีกด้านหนึ่ง ครับเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งครับ
อืม
นี่อีกด้านหนึ่งนี่สองฝั่งเลยครับ
เออเจ๋งเลย นะแล้วมีโฟมด้วยโฟมโฟมอันนั้นใส่โฟมนั้นใส่อะไรเอ่ยถ้าเกิดว่าเขากล่องเขาไม่มีโฟมมา
มีโฟมให้เรียบร้อยครับ นะครับ อ๋อใส่ตัวแปดสองศูนย์ตัวนี้ได้ครับนี่ครับ โฟมแปดสิบบาทใส่
อ๋อ เอาสิมา
สามารถใส่กับรุ่นนี้ได้
แล้วใส่รุ่นเมื่อกี้ได้ไหมของมาลูเกียวเมื่อกี้
ใส่ได้ครับตัว บี สองร้อยใส่ได้ครับ
ใส่ได้เลยนะ
ครับผม
มีไหมมีไหมกล่อง
อ่ามีกล่องโยตัวนี้ โยกล่องใหญ่เลยสำหรับใครที่ออกตกตกหมึกเยอะๆนี่ครับสองร้อยยี่สิบบาท
โอ้ อือฮึ
แล้วก็มีตัวนี้กล่อง
อันนี้ของ
ใส่ทั่วไป
ของเจแปนเลย
ของเจแปนครับเก้าร้อยเก้าสิบเบอร์ซุดเหมือนกันครับ
อันนี้อันนี้เทพเลยเทพเลย
นี่เทพนะครับ
ไปดูซอยอื่นกัน
ตอนนี้ครับเนี่ยซอยข้างๆเลยครับ
สวัสดีคุณลูกค้าครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อ้าวกล่องต่อไปนะฮะ
นี่ครับฟิช ฟิชแมนอ่า
ฟิชแมนเอาดออีกแล้วเป็น
อ่าสำหรับงาน ยู แอล ถ้าใคร ยู แอล เยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยน่าใช้ครับ
อืม
มีชั้นหนึ่งและมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อ๋อคือเปิดได้สองหน้า
อ่าสองด้านนี่ครับสองด้านเลยครับ
เออเจ๋งว่ะกันน้ำด้วยเนี่ย
กันน้ำด้วยครับ
มีซีลกันน้ำด้วย
กันน้ำกันน้ำเข้านะไม่ได้กันน้ำออก
ทั้งกันออกทั้งกันออก เฮ้ยที่มีเรามี นี่เรามีกระชังเยอะขนาดนี้เลยในร้านเราเนี่ย
กระชังเพียบเลยครับ
มีตัวดักกุ้งด้วยมีโอ้โหอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
เฮ้ยได้ก็
โอ้โหนี่เรามาถ่ายกล่องนะเนี่ย
เอาสวิงสวิงยักษ์สวิงยักษ์
ไอ้นี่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  ที่วางคันเบ็ดก็มีขายนะฮะ สวิงเทพนะ อ่ะต่อมา
อันนี้นี่กล่องใบเล็กครับ
เล็กหน่อยเล็กลงมาหน่อยนึง
งานยูแอล สองด้านเหมือนกัน
อืม เอาไปใส่ขนตาปลอมเมียได้เลย
ได้ครับ
นะ
นี่ครับสองด้าน
กันน้ำด้วยเหมือนกัน
กันน้ำด้วยเป็นไงครับ
เออเจ๋งดีนะฮะ
ราคาก็อยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทครับ
สามร้อยสามสิบ
อ่านี่รุ่นประหยัด นี่
อันนี้หน้าเดียวอ๋อ
ใส่พวกกิฟ กิฟลูกหมุนตัวเบ็ดหัวจิก
อันนี้เปิดได้เปิดได้เปิดได้ นะ
เปิดล็อกใครล็อกมันได้เลยครับไม่ต้องเปิดหมดทีเดียว
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้
นี่อันนี้เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาไปเกี่ยวเบ็ด
เออเอาไปเกี่ยวตัวเบ็ดครับมันเป็นโฟมครับ
นะ แต่ว่าเปิดได้หน้าเดียว
เปิดได้หน้าเดียวครับ ราคาอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
แล้วมีกี่ไซส์ครับรุ่นนี้รู้สึกจะมี
อ่ารุ่นนี้มีแค่ไซส์เดียวครับ
อ๋อรุ่นนี้มีไซส์นี้ไซส์เดียว
ใช่ครับ
แล้วก็อันนั้นอะไรครับชมสีส้มๆ
ไหนครับไหนครับอ๋อนี่ขังเหยื่อเป็นครับ กระเป๋าขังเหยื่อเป็น
อ๋อ
กว้างยาวสามสิบเซนครับ นี่ครับอันนี้โฟมไม่เกี่ยวลอง
อ๋อนี้เราใส่ไว้ให้ โอเค
นี่ครับขังเหยื่อเป็นครับ พลาสติกอย่างดีครับไม่ต้องกลัวน้ำรั่วครับ
ใส่กุ้งเป็นใส่อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับผม
ใส่ออกซิเจนเข้าไปได้ด้วย
ใช่
อ๋อมีกี่สีเนี่ย
มีสีส้มน้ำตาลน้ำเงิน
อ๋อนี่ไงมีสีน้ำเงินด้วย
สามสี่สีครับ
อืม อ่ะพวกงานกระชังใครจะมาดูก็มาดูได้นะที่ร้าน นะครับ
ลอยอ่ะคล้ายๆดีอ่ะ ไหนซอยซอยนี้ไม่มีกล่องครับ
โอ้โหนี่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 
นี่ครับโคตรกล่อง
เจอกล่องอีกแล้ว ฮะเอ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้ไง
นี่ผ่านโอ้โหดูกล่องญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
เดินเลย อันนี้เวอร์ซัสสามศูนย์เจ็ดแปดรู้กันอยู่แล้วไม่ต้องพูดมากอยู่แล้วเนาะ
อ่า
แล้วก็มีอ่า next ห้าพัน next ห้าพัน next เจ็ดพัน
แล้วก็ไม่ฮอ
บี เอ็มห้าพัน บี เอ็ม เก้าพันก็มีนะฮะ บี เอ็ม เก้าพันก็มี
เพียบ
นะนะพวกนี้พวกนี้ใบละประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงพันกว่าบาท แต่เราไม่ได้มีสต็อกแค่นี้นะเรามีเยอะกว่านี้ <laughs> นะอยู่ข้างหลังนะครับ แต่อันเนี้ยเยอะมากเลย detail โอ้โห อ่ะผมให้ไล่ภาพไปแล้วกันคงไม่ได้อธิบาย
เยอะจัง
มันเยอะมากนะฮะ ประมาณนี้นะ ซอยย่อยซอยย่อย
โอ้โห
<laughs> นี่ครับ ใครชอบแบบไหนก็แคปภาพมาไม่แพงหรอกเนี่ยแปดสิบบาทเองเห็นไหมอย่างเงี้ย นี่อย่างงี้ก็ร้อยเดียวเห็นไหมฮะ นะฮะ แล้วก็เนี่ยกล่องเก็บทุ่นชิงหลิวก็มี นะฮะ งานญี่ปุ่นก็มีจีนก็มี ว่ากันไปนะครับ มีไหม โอ้ตรงนี้ก็มีอ่ะซ้ำๆกันแหละเนาะ ก็ น่าจะประมาณนี้งานกล่องนะครับ นี่นั่งได้ด้วยนะฮะเอาเป็นเก้าอี้ปรับเป็นเก้าอี้ได้ด้วยนี่ โอ้
อ๋อนี่
นั่งได้ด้วยข้าง
นี่นี่นี่เปิดแช่เบียร์ได้ด้วยนี่นี่
ๆมาโห
โหนี่ที่แช่เบียร์
เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้ใบสองพันห้า นะแล้วก็นี่อีกนี่อีกนี่นี่มาใหม่เลยยังไม่ได้แกะออกมา
โหนี่มาใหม่โถ่เอ้ยลืม
อ่าแกะเลย
นี่
นี่ใบกี่บาทเนี่ยอย่างเงี้ยขายกี่บาท สามร้อยกว่าป่ะ
ไม่ถึงครับอันนี้ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเลยเหรอ พลาสติกดีมากเลยนะงานมาโลเกียวเนี่ย นะแกะกันสดๆผมเพิ่งมาส่งเมื่อกี้
นี่ ล็อกอย่างดีครับปึ้ง เปิดมาปุ๊บ
ไม่ใส่กุญแจได้ด้วย
นี่ครับนี่สำหรับเป็นตอนวางตั้งอย่างนี้นะครับนี่มันจะช่วยได้ไม่หงาย อ่าแล้วนี่ยกขึ้นครับมีชั้นหนึ่งนี่ครับ
อ๋อ เฮ้ยนายนี่เจ๋งมาก
อ่าน่ารักด้วยครับ
ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวลง เดี๋ยวโพสต์ไว้ให้หน้าเพจแล้วกันไม่แพงไม่แพง
ล็อกครับ นี่เรียบร้อย
นะ นะครับ อ่ะ ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลา น้าโรจน์นะครับวันนี้ก็มาพรีวิว กล่องกล่องนะเรื่องราวของกล่อง นะครับก็พอมีให้เลือก อ่าเยอะแยะเลยนะฮะหลายๆแบบนะชอบอันไหนก็แคปภาพมาเข้ามานะฮะส่วนผมน้าโรจน์อ่าวันนี้ก็ ต้องไปก่อนเดี๋ยวไปหารีวิวอันอื่นอีกหยิบรีวิวอันอื่นมาอีกแล้วก็อย่าลืมไลฟ์สดประมูลของช่วงกลางคืนนะฮะ ร้านหยุดวันจันทร์เอออย่าลืมนะครับแล้วก็ ช่วงกลางวันมีไลฟ์สดอ่า รีวิวสินค้าสดๆเลยชอบอันไหนก็ ถามเลยหยิบสินค้าตัวนั้นมาให้ดูเลยกดติดตามมาด้วย Facebook ร้านอุปกรณ์ตกปลา น้าโรจน์นะครับส่วนใน YouTube ที่ subscribe มาก็ขอบคุณมากๆเลยใครยังไม่ subscribe กด sub เลยนะครับขอบคุณมากๆครับไปแล้วสวัสดีครับ